หายนะมวลแมลง อนุรักษ์ จากการทำงานของสมองส่วนหน้าของนาย โดพามีนจะทะลักเข้ามาในอีกสามวินาที ผู้ที่นายคุ้นเคยกำลังจะมาแล้ว รวนเหมยชี้แจงตามความจริง แต่จะไม่ได้เหมือนเดิมทั้งหมด ภายใน Simulated Universe ภาพอันวุ่นวายแล่นพล่าในหัวของคุณ คุณเชื่อว่าการปกป้องมีอยู่หลายวิธี ไม่ว่าการเดินทางบุกเบิกของคุณจะอยู่ในรูปแบบใด ก็สามารถปลอบขวัญทุกชีวิตได้ทั้งนั้น ไอน้ำที่ลอยขึ้นมาทำให้คุณรู้สึกคุ้นเคย วิญญาณมากมายโผล่ออกมาจากเนย ใต้กำแพงเมืองขนาดใหญ่เต็มไปด้วยเศษซากแมลงและปีกของผีเสื้อ ภัยพิบัติแห่งจักรวาลเหล่านั้นถูกกำแพงเมืองของเขากั้นไว้ข้างนอก สิ่งมีชีวิตจำนวนมากกำลังขนดินอยู่ด้านล่างของกำแพงอันมโหฬารเพื่อสร้างมันให้สูงขึ้นเรื่อยๆ Qlipoth ปรากฏกายขึ้น แรงบันดาลใจเล็กๆถูกจุดขึ้นมา ท่ามกลางเมฆหมอก คุณก็คล้ายจะมองเห็น ร่างกายขนาดมหึมาที่ก่อตัวขึ้นจากละอองฝุ่นมหาศาลของแผ่นดินที่ได้รับการคุ้มครอง อ่า คุณเข้าใจทันที เทพจำลองตนนั้นกำลังมาแล้วสินะ คุณเหมือนจะได้ยินเสียงเขาลากค้อน ขูดไปกับพื้นจนยากจะทนฟังไหว คุณทำจมูกฟุดฟิตแต่กลับได้กลิ่นแปลกๆ คุณเชื่อว่ากลิ่นนี้คือการสื่อสารอย่างหนึ่ง ดูเหมือนว่าผู้ที่สื่อสารนั้นจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณ และการพบกันของพวกเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะจินตนาการได้ เอน่าปรากฏกายขึ้น บนผืนฟ้ามีแผ่นอลูมิเนียมแพลทินัมสีทึมๆ และดวงตาที่กระพริบไหวอยู่ดวงหนึ่ง เสียงอันหลากหลายดังผ่านริมฝีปากออกมา และบดบังหูของคุณไว้ราวกับเมฆหมอก มันมีโทนเสียงนับร้อยล้านแบบ เงาสีน้ำเงินอมเทาเข้ามาทาบทับตัวคุณ เขาปรากฏตัวลงมา และโอบกอดศีรษะของราชาแห่งอัมพันธ์ที่มีขนาดใหญ่และกระจัดกระจายอย่างเป็นมิตร ร่างของเขาคล้ายจะเข้ามาใกล้ขึ้น ในที่สุด คุณก็ได้ยินเสียงของเขาชัดเจน มันคือเสียงประสานอันดังกึกก้อง จากอาวุธแห่งราชันที่ถูกปล่อยออกมาพร้อมกัน ซึ่งอาวุธเหล่านั้นได้กระจายลงมาจากใต้ร่างของเขาราวกับประกายแสง ในที่สุดเจ้าก็ตอบรับคำเชิญของข้า Qlipoth ผู้ก่อกวนไม่มีกฎเกณฑ์ การกระทำของเขาไม่ควรได้รับการอภัย ราชาแห่งอัมพันธ์ผู้ควบคุมเจตจำนงแห่งการแปรสภาพ เจ้าจักต้องแบกรับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวง นายได้ยินใช่ไหม เฮอร์ต้าปรบมืออย่างตื่นเต้น ความพร้อมเพรียงส่งคำเชิญถึงอนุรักษ์แล้ว โอ้ เทไซรอนถูกเหล่าเทพรวมพลังกันสังหาร ปฏิกิริยาของ Qlipoth น่าสนใจมาก ดูเหมือนว่าความพร้อมเพรียงกับเขาจะตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกันแล้ว ฉันว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องเกี่ยวกับออโรบอรอสแน่ๆ เท่าที่ฉันรู้เกี่ยวกับเอนา เทพตนนี้ทนต่อความไม่พร้อมเพรียงไม่ได้หรอก ฉันก็อยากคุยกับพวกเขาเหมือนกัน คุณบอก เฮอร์ต้าจะตอบคุณว่า ได้อยู่แล้ว นายคืออควิลี่นะ พวกเขายินดีคุยด้วยอยู่แล้วล่ะ อ๋อ ไม่แน่ว่านายอาจจะเป็นคนคุมหมากกระดานนี้ก็ได้ เฮอร์ต้าขยิบตาให้คุณ ไว้นายรู้จุดยืนของพวกเขาแน่ชัดแล้วค่อยเข้าร่วมก็ได้ แต่คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ถึงยังไงมิตรก็จะกลายเป็นศัตรูได้ในชั่วขณะที่หันกลับไป และครั้งนี้ นายจะต้องใช้เวลากี่ยุคอัมพานเพื่อหันกลับไปกันนะ